แตงโม อี พี ที่สามสิบ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า แตงโม ผู้หญิงที่เงินซื้อไม่ได้ ยอมตายดีกว่าต้องขายตัว เกียรติยศและศักดิ์ศรีมีค่ายิ่งกว่าเงิน เกิดเป็นคนทั้งทีต้องมีค่า อย่าเสียทีที่เกิดมาค่าสูญหาย อย่าทำให้ชีวิตผิดพลาดไป พายเรือให้โจรนั่ง ข้ามฝั่งชน มีสำนึกรู้สึกจิตถูกผิดชอบ อยู่ในกรอบหอบความดีนี้ทุกหน สร้างความดีนี้เอาไว้ใส่ใจตน สมกับที่เกิดเป็นคน ล้นปัญญา น่ายกย่องในความแข็งแกร่งและกล้าหาญ แทบจะเรียกได้ว่าแตงโมนั้นเธอต่อสู้เพียงลำพังก็ว่าได้ สิ่งเดียวที่เธอมีและร่วมสู้อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด คือสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดในชีวิตของเธอที่ไม่มีใครไม่มีอะไรหรือสิ่งใดที่จะมาพรากทั้งสองชีวิตให้ออกจากกันได้ ซึ่งก็คือผู้ชายที่มีชื่อว่าพ่อ พ่อคือหนึ่งเดียวที่เธอมีที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน คอยดูแลใส่ใจ คอยตักเตือน คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันมาตลอดชีวิตของเธอ คอยปลอบใจในยามที่เธอกำลังอ่อนแอและหมดเรี่ยวแรงที่จะไปต่อ พ่อคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่คอยปกป้องลูกจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตั้งแต่เกิดจนเติบโต มาถึงวันนี้ไม่มีอีกแล้วผู้ชายที่มีชื่อว่าพ่อ และเวลาผ่านไปไม่นานก็ไม่มีอีกแล้วสำหรับผู้หญิงที่มีชื่อว่าลูก สองชีวิตจากไปในเวลาไล่เลี่ยกัน ใครกันนะที่สร้างสองชีวิตนี้ให้มาเกิดเป็นพ่อเป็นลูกกัน ทำไมถึงสร้างพวกเขามาให้มีชีวิตที่ลำบากอนาถาเยี่ยงนี้ ชีวิตมีแต่เสียงสะอื้นในหัวใจที่ไม่เคยมีใครได้ยิน ไม่เคยมีใครได้รับรู้ ไม่เคยมีใครได้สัมผัสกับความรู้สึกลึกๆในหัวใจของพวกเขา เหลือทิ้งไว้แค่ความทรงจำที่เคยเห็นเธอรับบทต่างๆมามากมายในโลกแห่งละคร วันนี้ไม่มีแล้ว เธอจากไปแบบปริศนา มีเงื่อนงำ มีพิรุธเต็มไปหมด มิหนำซ้ำยังมีอำนาจมืด อิทธิพลมืด มาเบี่ยงเบนคดีไปอีกทาง กดความจริงไว้ไม่ให้ปรากฏ แล้วสร้างละครเรื่องใหม่ขึ้นมา ที่มีแต่ความไม่จริง หลอกลวง คนดู คนฟัง คนที่เฝ้าติดตามคดีอย่างใจจดใจจ่อ ซึ่งพยานหลักฐานต่างๆในคดีก็เริ่มปรากฏ เริ่มส่องแสงสว่างขึ้นแล้ว แตงโมจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไร คดีจะออกมาในทิศทางไหน อุบัติเหตุหรือฆาตกรรมอำพราง ใครที่มีส่วนในการเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำนี้ สุดท้ายก็คงหนีไม่พ้น ผลแห่งการกระทำของตน จะหนีไปไหนก็ไปไม่รอด เมื่อเวลาแห่งผลกรรมนั้นมาถึง ใครทำอย่างไร ใครทำอะไร ก็ต้องรับผลกรรมตามที่ตนได้กระทำไว้ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่ร่วมรู้ เห็นความจริงทุกอย่าง แต่ปิดบังไว้ สักวันมันก็ต้องถูกเปิด ไม่ว่าท่านจะยิ่งใหญ่แค่ไหน จะเป็นอภิมหาเศรษฐี รวยล้นฟ้า ล้นแผ่นดินสักแค่ไหน สุดท้าย ก็หนีกฎแห่งกรรมไปไม่ได้ ไม่เชื่อก็รอดู หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรมนั้นไม่ได้ คดีของน้องแตงโมโชว์ให้รู้ ใครคือผู้ดูวิเคราะห์เจาะหลักฐาน ทำหน้าที่นี้ดีพอจ่อจัดการ หาพยานการรู้เห็นความเป็นมา ด้วยใจซื่อถือสัตย์เคร่งครัดยิ่ง ข้อเท็จจริงคือสิ่งใดไขปัญหา สาธยายให้ได้รู้ดูที่มา เจตนาฆาตกรรม หมายทำลาย ตั้งใจเอาชีวิตปลิดชีพฆ่า หรือเพราะว่าความบังเอิญเกินแก้ไข อุบัติเหตุใช่เจตนา น่าเศร้าใจ ต้องมาตายแบบที่มีเงื่อนงำ ลูกผู้หญิงแท้จริงนั้นมันถือเกียรติใครยัดเยียดเสนียดให้ไม่ถลำสู้สุดฤทธิ์สิทธิ์แห่งตนล้นใจจำหากมีใครไหนจะทำเหยียบย่ำใจ อย่าได้คิดย่ำยีสตรีเพศหรือก่อเหตุต่ำเศษฆ่าพาฉิบหายทำชั่วช้าสารเลวก่อเปลวไฟเผาผลาญไม่ทำลายหญิงชิงกายา เจ้าหน้าที่มิขยับ จับคนผิดแต่กลับคิดปกปิดชั่วตัวปัญหาตัดพยานท่านที่เห็นเด่นชัดตาไม่ให้มาบอกกล่าวเล่าความจริงพร้อมใจอวยช่วยคนผิดคิดละโทษช่างใจโฉดโคตรชั่วช้าบ้าผู้หญิงหมายบังคับจับเรือนร่างหวังช่วงชิงความเป็นลูกผู้หญิงทิ้งทำลายอำมหิตผิดมนุษย์สุดใจสัตว์มั่วกำหนัดฟัดข่มขืนหื่นกระหายทำลายหญิงทิ้งตราบาปอาบหัวใจ เพศเดียวกับแม่แกไงไอ้ระยำบาปจะตำกามจะติดชีวิตนี้เลวระยำทำอัปรี ขยี้ย่ำทุกสิ่งที่ชั่วช้าแย่ที่แกทำให้ครอบครัวมึงรับกรรมถูกย่ำยี ธรณีนี่นี้เป็นพยานเราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้างเราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง ขอบคุณนะจากห้วงใจดวงนี้ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งร้างไว้ข้างหลัง ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์เข้ามาฟัง เป็นพลังแห่งใจให้เรื่อยมา ไม่มีสิ่งใดๆยิ่งใหญ่นัก จะตอบแทนความรักมากนักหนา นอกจากเสียงเพลงร้องกล่อมนิทราที่ร้องมาจากใจให้แฟนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกกนิวส์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ Thank you so much. See you next time. Take care and have a wonderful day. Bye bye.